เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้มีแข่งสาวไทยปะทะเวียดนาม พรีวิวจุดไคลแม็กซ์เดือด วี เอฟ วี ยันตู้เย็นต้องตรวจก่อนแข่งซีเกม เรื่องราวความมันขององค์การเจอกันระหว่างสองชาติที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้ง เมื่อทีมชาติไทยและเวียดนามต้องลงสนามในเกมที่ถือเป็นศักดิ์ศรีระดับภูมิภาค ไม่ใช่แค่การลุ้นชัยชนะแต่เป็นการยืนยันถึงความเป็นเบอร์หนึ่งในย่านอาเซียนและยังสะท้อนความพร้อมก่อนศึกซีเกมที่ทุกชาติรอคอย ความกดดันจึงไม่ใช่เพียงจากแฟนบอลหรือแฟนวอลเลย์บอล แต่ยังรวมถึงสมาคมกีฬาของทั้งสองประเทศที่ต้องการเห็นผลงานอันยอดเยี่ยมเพื่อนำศรัทธามาสู่แฟนๆที่จับตามองอยู่ทั่วประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามในโลกของกีฬาไม่เคยเรียบง่าย ทั้งสองชาติผลัดกันขึ้นมาเป็นคู่แข่งในหลายประเภทกีฬาโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงที่กลายเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญ ไทยเคยผูกขาดความยิ่งใหญ่มานาน แต่เวียดนามก็ไม่เคยหยุดพัฒนาและช่วงหลังพวกเธอแสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมจะท้าทายบัลลังก์ของสาวไทย ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทัพนักกีฬาต่างชาติ การพัฒนาโค้ชและการทุ่มงบประมาณในลีกอาชีพทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่เวียดนามต้องการก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแห่งอาเซียน กระแสก่อนเกมในวันนี้ร้อนแรงตั้งแต่มีข่าวออกมาว่า วี เอฟ วี หรือสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเข้มงวดในเรื่องวินัยและการตรวจสอบทุกอย่างแม้กระทั่งตู้เย็นที่ทีมชาติจะใช้ก่อนแข่งซีเกม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดใดๆแม้เพียงเล็กน้อยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้เห็นถึงความจริงจังของเวียดนามต่อทัวร์นาเมนต์ใหญ่และทำให้การเจอกับไทยไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแต่เป็นเหมือนการทดสอบศักยภาพทั้งทีมงานและนักกีฬา ในฝั่งทีมชาติไทยความมั่นใจยังคงเป็นจุดแข็งแม้หลายคนจะยอมรับว่าเวียดนามพัฒนาเร็ว แต่สาวไทยยังมีประสบการณ์มากกว่า มีนักกีฬาที่เล่นในลีกยุโรปและเอเชียระดับสูง การผ่านเกมใหญ่มาแล้วนับไม่ถ้วนทำให้พวกเธอไม่หวั่นเกรงกับแรงกดดัน แถมยังมีแฟนๆชาวไทยที่พร้อมเชียร์อย่างล้นหลามการเจอกันแต่ละครั้งกับเวียดนามเหมือนการวัดใจกันว่าใครจะยืนหยัดได้เหนือกว่า และใครจะเป็นฝ่ายได้ใจแฟนบอลในภูมิภาคนี้ไปครอง จุดที่แฟนๆคาดหวังมากที่สุดคือเกมรุกของสาวไทยที่มีความเร็วและการเล่นหลากหลาย การจัดการบอลแรกที่แม่นยำและการเชื่อมเกมระหว่างเซตเตอร์กับหัวเสา ซึ่งมักสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งเสมอ เวียดนามเองแม้จะมีกำลังใจสูงและความมุ่งมั่นแต่ประสบการณ์ของพวกเธอยังเป็นรอง การยืนระยะในเกมกดดันอาจไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างไรก็ตามเวียดนามแสดงให้เห็นหลายครั้งแล้วว่าพวกเธอมีพลังใจที่แข็งแกร่ง สามารถพลิกสถานการณ์ได้หากไทยประมาทแม้เพียงเล็กน้อย บรรยากาศการแข่งขันในวันนี้จึงกลายเป็นเหมือนสงครามทางจิตวิทยา ทั้งสองทีมต่างพยายามสร้างแรงกดดันใส่กันตั้งแต่ก่อนลงสนาม การออกข่าวเรื่องการตรวจสอบตู้เย็นอาจฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในมุมหนึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเวียดนามจะไม่ปล่อยให้สิ่งใดมาขัดขวางเป้าหมายของพวกเธอ และในอีกมุมหนึ่งอาจเป็นการเรียกพลังใจให้แฟนๆของตัวเองเห็นว่าทีมชาติพร้อมรบในทุกด้าน ส่วนไทยเองเลือกตอบสนองด้วยความนิ่งและประสบการณ์ เพราะรู้ว่าการออกไปเล่นเกมจิตวิทยาไม่จำเป็นเมื่อคุณมีฝีมือมากพอที่จะพิสูจน์ในสนาม การเผชิญหน้าครั้งนี้ยังสะท้อนถึงมิติทางสังคมและวัฒนธรรม เพราะแฟนๆของทั้งสองประเทศต่างมีความภาคภูมิใจในชาติอย่างสูง การเอาชนะกันจึงไม่ใช่แค่คะแนนหรือถ้วยรางวัล แต่เป็นความสุขทางใจของผู้คนทั้งประเทศ ในเวียดนามแฟนๆพร้อมยกทีมชาติเป็นฮีโร่หากพวกเธอสามารถโค่นไทยได้ ส่วนในไทยการพ่ายแพ้แม้เพียงครั้งเดียวก็จะกลายเป็นข่าวใหญ่และทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงความเป็นเบอร์หนึ่งที่เคยมั่นใจมานาน สิ่งที่ทำให้เกมวันนี้น่าติดตามไม่ใช่แค่ฝีมือการเล่น แต่ยังรวมถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่อยู่เบื้องหลัง นักกีฬาทุกคนต่างรู้ดีว่าพวกเธอไม่ได้เล่นเพื่อตัวเอง แต่เล่นแทนความหวังของแฟนแฟนทั้งประเทศความกดดันตรงนี้อาจทำให้เกิดฉากดราม่าในสนามที่ยากจะลืม ไม่ว่าจะเป็นการพลิกเกมแบบไม่คาดคิด การดีใจอย่างสุดเหวี่ยง หรือแม้แต่การหลั่งน้ำตาหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ทุกอย่างจะถูกบันทึกลงในความทรงจำของแฟนๆไปอีกนาน ตลอดประวัติศาสตร์การเจอกันไทยเหนือกว่าเสมอแต่การที่เวียดนามกล้าท้าชนและเดินหน้าเต็มกำลังทำให้แฟนๆรู้สึกตื่นเต้นและไม่อาจคาดเดาได้ว่าเกมจะออกมาอย่างไร หลายคนมองว่าถ้าเวียดนามสามารถบีบให้เกมยืดเยื้อไปถึงเซตห้าได้ความกดดันอาจหันไปอยู่ที่ไทยทันที เพราะแฟนบอลจำนวนมากคาดหวังชัยชนะรวดเร็วแบบไม่เสียเซต การที่เกมยืดยาวเกินไปอาจทำให้ความมั่นใจเริ่มสั่นคลอนและนั่นคือโอกาสทองของเวียดนาม อย่างไรก็ตามไทยยังมีจุดแข็งที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการเล่นเป็นทีมที่ลงตัว ความเข้าใจระหว่างนักกีฬาและทักษะเฉพาะตัวที่เหนือกว่าผู้เล่นไทยหลายคนผ่านประสบการณ์ในลีกที่เข้มข้นกว่าของเวียดนาม จึงไม่แปลกที่หลายฝ่ายยังเชื่อมั่นว่าสาวไทยจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้อีกครั้ง แต่ในเกมกีฬาที่อะไรก็เกิดขึ้นได้การประมาทแม้เพียงเล็กน้อยอาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงในพริบตา วันนี้ทั้งสนามจึงเต็มไปด้วยความคาดหวัง เสียงเชียร์จากแฟนๆทั้งสองชาติจะผสมผสานกันกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อผู้เล่นทุกคน บรรยากาศแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้การแข่งขันกีฬามีเสน่ห์ เพราะมันไม่ใช่แค่การเล่นเพื่อคะแนน แต่คือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความภูมิใจของชาติและเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันดังขึ้น แฟนๆ จะได้เห็นการปะทะกันที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งระหว่างไทยและเวียดนามอย่างแน่นอน การเผชิญหน้าครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเกมธรรมดา แต่คือการประกาศศักดาในเวทีซีเกมล่วงหน้า ใครจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแห่งอาเซียน ใครจะได้ใจแฟนๆไปเต็มๆ และใครจะต้องกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อสู้ใหม่ในอนาคต ทุกอย่างจะถูกตัดสินในเกมวันนี้ที่เต็มไปด้วยไฟแห่งการแข่งขันและจุดไคลแม็กซ์เดือดที่รอให้แฟนๆได้สัมผัส